ค่ะจะพูดถึงมาตรฐานการบริหารจัดการวัคซีนและระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ สำหรับระบบลูกโซ่ความเย็นนะคะ หรือว่า Cold Chain System นะคะ เป็นระบบที่ใช้ในการจัดเก็บและกระจายวัคซีนให้คงคุณภาพดี จากผู้ผลิตถึงผู้รับบริการในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคค่ะ และความสำคัญของระบบลูกโซ่ความเย็นนะคะ จะใช้ในการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม เพื่อรักษาคุณภาพของวัคซีนตลอดเวลาที่เก็บรักษา และการขนส่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ และถ้าวัคซีนเสื่อมสภาพนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค แล้วก็อาจจะมีอาการภายหลังได้รับวัคซีนนะคะ เช่น วัคซีนที่เสื่อมสภาพจากการแช่แข็งนะคะ อาจจะทำให้เกิดก้อนไตแข็งณตำแหน่งที่ฉีดได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งมาตรฐานตรงนี้นะคะ สามารถศึกษาได้จากมาตรฐานการดำเนินงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของคอนเทนต์นะคะ จะมีในเรื่องการกำหนดหรือแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานการบริหารจัดการวัคซีน การมีและใช้เอกสารหรือคู่มือหนังสือตำราในการบริหารจัดการวัคซีนและระบบลูกโซ่ความเย็น มีการเบิกและรับจ่ายวัคซีนค่ะ การจัดทำทะเบียนรับจ่ายวัคซีน การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ระบบลูกโซ่ความเย็น การเก็บรักษาวัคซีน การควบคุมอุณหภูมิตู้เย็น การดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ การจัดทำผังควบคุมกำกับการปฏิบัติงานกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนแรกนะคะ จะเป็นการกำหนดหรือแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การบริหารจัดการวัคซีนค่ะ ซึ่งจะต้องมีนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ พยาบาลวิชาชีพ หรือเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร โดยเป็นบุคลากรนะคะที่ผ่านการอบรม เรื่องการบริหารจัดการวัคซีนและระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ โดยที่บริเวณหน้าตู้นะคะ ก็จะต้องมีการระบุถึงผู้รับผิดชอบนะคะ ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้เอกสารคู่มือหนังสือหรือว่าตำรานะคะในการบริหารจัดการวัคซีนแล้วก็ระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ ซึ่งคู่มือในระดับหน่วยบริการนะคะที่จะมีนะคะก็คืออันแรกจะเป็นมาตรฐานการดำเนินงานด้านคลังและการเก็บรักษาวัคซีนนะคะ อันที่ 2 จะเป็นตำราวัคซีนแล้วก็การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคค่ะ แล้วก็จะเป็นหลักสูตรเชิงปฏิบัติการนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคค่ะ ซึ่งปีพศนะคะก็คือจะเป็นปีพศ ตามที่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการมีและใช้เอกสาร ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้เอกสารคู่มือหนังสือหรือตำรานะคะ ในการบริหารจัดการวัคซีนแล้วก็ระบบลูกโซ่ความเย็นค่ะ ซึ่งสำหรับคู่มือในระดับหน่วยบริการนะคะ อันแรกจะต้องมีมาตรฐานการดำเนินงานด้านคลังและการเก็บรักษาวัคซีนปี 2556 ค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นตำราวัคซีนและการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคปี 2556 หรือปี 2562 ค่ะ และต้องมีหลักสูตรเชิงปฏิบัติการนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคปี 2558 และ 2561 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเบิกวัคซีนค่ะ ซึ่งในการเบิกวัคซีนนะคะ จะต้องมีการจัดทำใบเบิกวัคซีนตามแบบฟอร์มว 3/1 นะคะ โดยกรอกข้อมูลการเบิกวัคซีนและการใช้ในเดือนที่ผ่านมาครบถ้วนทุกช่องค่ะ มีการคำนวณความต้องการใช้วัคซีนนะคะ แล้วก็อัตราการสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงได้ถูกต้องค่ะ และมีการส่งใบเบิกนะคะ ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ หรือฝ่ายเภสัชกรรมก่อนที่จะมารับวัคซีนอย่างน้อย 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อให้ฝ่ายเภสัชกรรมเนี่ยตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของใบเบิกก่อนมีการจ่ายวัคซีนออกไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการรับวัคซีนค่ะ การรับวัคซีนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือกรณีที่คลังวัคซีนของโรงพยาบาลนำส่งให้หน่วยบริการเองนะคะ ซึ่งหน่วยที่บริการนะคะก็จะต้องมีการตรวจรับวัคซีนตามรายการดังนี้ก็คือ 1 นะคะ กระติกหรือว่ากล่องโฟมเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพดี ซองน้ำแข็งนะคะ หรือว่า iPack เนี่ยยังละลายไม่หมดค่ะจำนวนวัคซีนนะคะ ดูเลขที่ผลิตวันหมดอายุครบถ้วนนะคะ แล้วก็ตรงตามที่ระบุในใบนำส่งหรือใบเบิกวัคซีนค่ะ และต้องไม่มีวัคซีนแตกหรือว่าเสียหายนะคะ และเครื่องหมาย VVM นะคะ ที่อยู่ข้างขวดวัคซีนบางชนิดเนี่ยยังมีสีในสี่เหลี่ยมอ่อนกว่าสีในวงกลมที่อยู่ล้อมรอบค่ะ ค่ะ ในส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นกรณีหน่วยบริการมารับวัคซีนเองค่ะ ซึ่งฝ่ายเภสัชกรรมนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ที่นำมารับวัคซีนนะคะ ก็คือ จะต้องตรวจสอบกระติกนะคะ แล้วก็ตัวซองน้ำแข็งหรือ iPack นั่นเองค่ะ ที่นำมารับวัคซีนให้ครบถ้วนแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ จะต้องดูในเรื่องของซองน้ำแข็งที่ใส่ในกระติกหรือกล่องโฟมนะคะ ต้องทำให้เริ่มละลายก่อนที่จะมีการบรรจุนะคะ ก็คือเวลาเราเขย่าซองน้ำแข็งแล้วค่ะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำค่ะ แล้วก็เมื่อตรวจรับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ให้นำวัคซีนเนี่ยเข้าตู้เย็นทันทีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการจัดทำทะเบียนรับจ่ายวัคซีนค่ะ ซึ่งจะเป็นการจัดทำทะเบียนรับจ่ายวัคซีน โดยจำแนกตามรายชนิดวัคซีนนะคะ แล้วก็ระบุเลขที่วัคซีนหรือว่าเป็น lot number ค่ะ แล้วก็วันหมดอายุให้ครบถ้วนถูกต้องนะคะ แล้วก็มีการใช้วัคซีนตามหลัก first expire first out ค่ะ แล้วก็มีการลงบันทึกการรับจ่ายวัคซีนนะคะ โดยระบุเป็นรายที่วัคซีนหรือว่า lot number แล้วก็วันหมดอายุค่ะ แล้วก็ดูเรื่องของยอดคงคลังของวัคซีนนะคะให้เป็นปัจจุบัน โดยจำแนกเป็นรายวัคซีนนะคะ แล้วก็วันหมดอายุได้อย่างถูกต้องค่ะ มีการจัดทำทะเบียนรับจ่ายวัคซีนนะคะ อาจจะทำในรูปแบบเอกสาร หรือว่าฐานข้อมูลที่เป็น electronic file ที่สามารถเปิดให้ตรวจสอบได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น พูดถึงนะคะเกี่ยวข้องกับการเขียน stock card ของวัคซีนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียน stock card ของวัคซีนนะคะ เราจะต้อง ทราบก่อนนะคะว่าวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นแบบ สามารถใช้เป็น 1 ขวดเนี่ยเป็น 1 โดส หรือว่ามากกว่า 1 โดสนะคะ เพราะบางตัวก็อาจจะมี 10 โดสก็ได้นะคะ ค่ะ ซึ่งตัวอย่างการเขียน stock card วัคซีนแบบ 1 โดสนะคะ สังเกตว่าพอตัวเป็น stock card วัคซีนนะคะ กลุ่มที่เขียนก็จะเป็นวัคซีนค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องระบุในตัว stock card นะคะ ก็จะเป็นชื่อวัคซีนนะคะ พร้อมระบุจำนวนโดสค่ะ แล้วก็ นะคะวันเดือนปีนะคะ รับจากที่ไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างว่า วันเดือนปีที่รับจากโรงพยาบาลปากพนังนะคะจำนวนที่รับ 20 นะคะ แล้วก็ lot number นะคะ แล้วก็เขียนวันหมดอายุ ซึ่งจำนวนที่รับเนี่ยเราจะใช้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ แล้วก็ เวลาเราจะจ่ายไปนะคะ หรือมีการฉีดวัคซีนเนี่ย เราก็เขียนวันเดือนปี แล้วก็จ่ายให้ใครก็คือเขียนชื่อคนที่เราจ่ายให้นะคะ แล้วก็เวลาจ่ายก็ต้องมีการเขียนด้วยว่าจ่ายไปกี่โดสนะคะ คงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เขียน lot number แล้วก็วันหมดอายุนะคะ แล้วก็ในกรณีที่จ่ายเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีน้ำเงิน นะคะ การเขียนชื่อผู้จ่ายเนี่ยก็คือ จะทำให้ทราบถึงผู้ที่มารับบริการนะคะ แล้วก็การเขียน lot number เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าถ้าในกรณีที่ วัคซีนล็อตนั้นเนี่ยมีการผลิตแล้วก็ มีการถูกเรียกเก็บอะค่ะ เราก็จะได้เรียกเก็บถูกล็อตว่าตอนนี้เราส่งไปที่ไหนบ้าง แล้วก็เราฉีดให้ใครบ้าง เราก็จะได้ตามไปได้ถูกคนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียน stock card ของวัคซีนที่มากกว่า 1 โดสนะคะ ตัวนี้เช่นเป็นชื่อวัคซีนก็คือจะเป็น OPV ทั้งหมด 20 โดสนะคะ แล้วก็ตรงปริมาณการใช้นะคะ ก็คือเป็นปริมาณการใช้ตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือโดยอาจจะดูจากแต่ละพื้นที่ในแต่ละรพสตนั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันเดือนปีนะคะ แล้วก็รับจากที่ไหนโรงพยาบาลปากพนัง รับมา 20 นะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็มี lot number นะคะ แล้วก็มีวันหมดอายุค่ะ สำหรับ ในการจ่ายไปนะคะ ก็จะมีการเขียนด้วยสีน้ำเงิน มีวันเดือนปีนะคะ แล้วก็จ่ายให้ใครนะคะ แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ มีการเขียน lot number แล้วก็วันหมดอายุเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากที่เราสามารถเขียนต่อในเด็กหญิง A จ่ายไป 1 เด็กชาย B จ่ายไป 1 ได้เลย เนื่องจากว่าเป็น 1 ขวดนะคะ แต่สามารถใช้ได้ถึง 20 โดสค่ะ
การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ระบบลูกโซ่ความเย็น ได้แก่ ตู้เย็นเก็บวัคซีน กระติกวัคซีนใบใหญ่ กล่องโฟมใบใหญ่ กระติกวัคซีนใบเล็ก เทอร์โมมิเตอร์ที่ได้รับการสอบเทียบ ตู้เย็นเก็บวัคซีน คุณสมบัติของตู้เย็น ได้แก่ เป็นตู้เย็นชนิดตู้เย็นบ้าน ได้รับการรับรองมาตรฐานจากอุตสาหกรรม หรือมีเครื่องหมายมอก.มีฝาประตูทึบแสง 1-2 ประตู ได้แก่ ประตูแยกช่องแช่แข็ง และประตูแยกช่องธรรมดา มีปริมาตรไม่ต่ำกว่า 5 คิว รักษาอุณหภูมิคงที่ตลอดปี และมีอายุการใช้งานของตู้เย็นไม่เกิน 10 ปี โดยการตั้งตู้เย็นควรตั้งห่างจากฝาผนังทั้ง 3 ด้านอย่างน้อย 6 นิ้ว คิวบิกฟุตหรือคิว เป็นหน่วยที่ใช้วัดปริมาตรของตู้เย็น สามารถดูได้จากฉลากของตู้เย็น โดย 1 คิวจะเท่ากับ 1 ลูกบาศก์ฟุต หรือ 28,316.85 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตู้เย็น 5 คิว หมายถึงตู้เย็น 5 ลูกบาศก์ฟุต หรือตู้เย็นปริมาตร 141.6 ลูกบาศก์เซนติเมตร กระติกวัคซีนใบใหญ่ ลักษณะของกระติกวัคซีนใบใหญ่ได้แก่ ต้องสะอาด ไม่มีรอยแตกทั้งด้านในและด้านนอก ฝาปิดล็อกได้สนิท ความหนาของฉนวนไม่ต่ำกว่า 3 เซน ปริมาตรไม่น้อยกว่า 20 ลิตร แล้วก็คงอุณหภูมิได้ 2-8 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 24 ชั่วโมง กล่องโฟมใบใหญ่ ลักษณะกล่องโฟมใบใหญ่ได้แก่ สะอาด ไม่มีรอยแตกทั้งด้านในและด้านนอก มีฝาปิดล็อกได้สนิท ความหนาของฉนวนไม่ต่ำกว่า 2.5 เซนติเมตร ปริมาตรไม่น้อยกว่า 20 ลิตร หรือมีน้ำหนักรวมตั้งแต่ 20 กิโลกรัมขึ้นไป และสามารถคงอุณหภูมิได้ 2-8 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 24 ชั่วโมง กระติกวัคซีนใบเล็ก มีลักษณะดังนี้ ได้แก่ สะอาด ไม่มีรอยแตกทั้งด้านในและด้านนอก มีฝาปิดล็อกได้สนิท ความหนาของฉนวนไม่ต่ำกว่า 3 เซนติเมตร มีปริมาตรไม่น้อยกว่า 1.7 ลิตร สามารถบรรจุซองน้ำแข็งได้ครบทั้ง 4 ด้าน และสามารถคงอุณหภูมิได้ 2-8 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 24 ชั่วโมง เทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์ที่ได้มาตรฐาน ต้องวัดอุณหภูมิได้ทั้งค่าบวกและค่าลบ โดยต้องวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ -30 ถึง 50 องศาเซลเซียส เช่น Dial Thermometer Stem Thermometer และ Digital Thermometer โดยเทอร์โมมิเตอร์ต้องผ่านการสอบเทียบหรือ Calibration อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ซึ่งสามารถสอบเทียบโดยหน่วยงานมาตรฐาน เช่น ศูนย์วิศวกรรมการแพทย์ หรือการเทียบกับเทอร์โมมิเตอร์ที่สอบเทียบแล้ว หรือ Stem Thermometer การสอบเทียบเทอร์โมมิเตอร์ด้วยวิธีเทียบกับเทอร์โมมิเตอร์ที่สอบเทียบแล้ว หรือ stem thermometer 1. นำไปวางด้วยกันในตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาที 2. บันทึกค่าความคลาดเคลื่อนของอุณหภูมิที่อ่านได้ และวันที่เทียบเคียงไว้ด้านหลังเทอร์โมมิเตอร์ โดยการอ่านต้องนำมาบวกเพิ่มหรือลบออกด้วยทุกครั้งที่อ่านอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์เครื่องนั้นๆ การเก็บรักษาวัคซีน อุณหภูมิของตู้เย็นในช่องธรรมดา ควรอยู่ในช่วง 2-8 องศาเซลเซียส อุณหภูมิของตู้เย็นในช่องแช่แข็งควรอยู่ในช่วง -15 ถึง -25 องศาเซลเซียส และจัดเรียงวัคซีนในตู้เย็นแยกเป็นสัดส่วน มีป้ายแสดงชื่อวัคซีนแต่ละชนิด และมีช่องว่างให้ความเย็นไหลได้ทั่วถึง โดยวัคซีนแต่ละชนิดต้องมีอัตราคงเหลือไม่เกินอัตราการใช้ใน 1 เดือนหลังการให้บริการ การจัดเรียงวัคซีนในตู้เย็น วัคซีนที่ไวต่อความร้อน ให้เก็บไว้ในช่องแช่แข็งหรือช่องธรรมดา วัคซีนที่ไวต่อความเย็น และน้ำยาทำละลายวัคซีนให้เก็บในช่องธรรมดา ห้ามเก็บในถาดรองใต้ช่องแช่แข็งเพื่อป้องกันการเปียกน้ำและฉลากหลุดออก และวัคซีนที่ไวต่อแสงให้เก็บในช่องธรรมดาและเก็บในกล่องทึบแสงหรือซองสีชา ซึ่งวัคซีนที่ไวต่อแสงได้แก่ วัคซีน BCG MMR MR Live Attenuated JE และโรตาวัคซีน การเก็บวัคซีนขณะให้บริการ ควรให้บริการในที่ร่ม เก็บวัคซีนในกระติกวัคซีนหรือกล่องโฟมที่มีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 2-8 องศาเซลเซียส วางขวดวัคซีนให้ตั้งตรง ห้ามวางขวดวัคซีนสัมผัสกับไอซ์แพ็คหรือน้ำแข็งโดยตรง โหลดวัคซีนใส่ไซริงและให้บริการทันที ห้ามเตรียมไว้เป็นจำนวนมาก ห้ามปักเข็มคาขวดวัคซีนในระหว่างที่รอให้บริการ วัคซีนเชื้อเป็นชนิดผงแห้งที่ผสมน้ำยาละลายแล้วต้องเก็บไว้ไม่ให้โดนแสง หลังเปิดใช้แล้วให้เก็บวัคซีนแต่ละชนิดตามมาตรฐานการให้บริการวัคซีน โดยมาตรฐานการให้บริการวัคซีนคือ วัคซีน BCG หลังเปิดหรือผสมแล้วให้ใช้ภายใน 6 ชั่วโมง HB ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง DTP HB HIB ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง โรตาวัคซีนให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง ไบวาเลนต์ OPV ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง วัคซีน IPV ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง MMR ให้ใช้ภายใน 6 ชั่วโมง DTP และ JE เชื้อตายให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง JE เชื้อเป็นให้ใช้ภายใน 6 ชั่วโมง DT และ HPV ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง อินฟลูเอนซ่าและ MR ให้ใช้ภายใน 8 ชั่วโมง และ 6 ชั่วโมงตามลำดับ การควบคุมอุณหภูมิตู้เย็น ควรควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 2-8 องศาเซลเซียส หรือ -15 ถึง -25 องศาเซลเซียส ต้องมีการบันทึกอุณหภูมิภายในตู้เย็นอย่างสม่ำเสมอและเป็นปัจจุบัน โดยช่วงเช้าควรวัดในเวลา 8:30 ถึง 9:30 และเย็นวัดภายใน บ่าย 3:30 ถึง 4:30 ต้องตรวจสอบและบันทึกอย่างต่อเนื่องทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ อาจมีระบบแจ้งเตือนอุณหภูมิตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ บันทึกอุณหภูมิและเก็บไว้อย่างน้อย 6 เดือน การดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ระบบลูกโซ่ความเย็น ตู้เย็นให้ทำความสะอาดรอบนอกตู้เย็นและขอบยางฝาตู้เย็นไม่ให้มีเชื้อราเกาะติด ประตูตู้เย็นควรปิดสนิทป้องกันไม่ให้ความเย็นออก ซึ่งสามารถตรวจสอบได้โดยการใช้กระดาษ A4 สอดเข้าแล้วปิดฝาตู้ หากสามารถดึงกระดาษออกได้แสดงว่าขอบยางเสื่อม และทำให้ฝาตู้เย็นปิดไม่สนิท ปลั๊กตู้เย็นควรมีเบรกเกอร์เฉพาะของตู้เย็น หรือใช้เต้าเสียบชนิดเดี่ยว พันเทปกาวปิดทับปลั๊ก หรือใช้หลายเต้าเสียบพันเทปกาวปิดทับปลั๊กตู้เย็นวัคซีน ควรละลายน้ำแข็งในช่องแช่แข็งเมื่อมีน้ำแข็งเกาะหนาเกิน 5 มิลลิเมตร ใส่ขวดน้ำที่มีฝาปิด หรือเจลแพ็คไว้ให้เต็มช่องแช่ผักหรือฝาประตูตู้เย็น เพื่อเก็บรักษาอุณหภูมิตู้เย็นให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด กระติกหรือกล่องโฟม ควรล้างให้สะอาดและตากไว้ในที่ร่มหรือเช็ดให้แห้ง เมื่อแห้งสนิทแล้วให้เก็บไว้ในที่ร่มให้เรียบร้อย ควรตรวจสอบรอยแตกร้าว ถ้ามีต้องจัดหาใหม่ ซองน้ำแข็งหรือเจลแพ็คให้เก็บไว้ในช่องแช่แข็งเพื่อหมุนเวียนออกไปใช้ เมื่อส่งกลับมาให้ตรวจสอบรอยแตกร้าว ไม่รั่วซึม ระดับน้ำแข็งในซองน้ำแข็งต้องไม่มากกว่าระดับที่กำหนด เพราะน้ำแข็งจะขยายตัวออกจนทำให้แตกร้าวได้ เทอร์โมมิเตอร์ควรแขวนและหรือวางไว้ชั้นกลางของตู้เย็น บริเวณที่เก็บวัคซีนที่ไวต่อความเย็นจัดมากที่สุด ระวังอย่าให้หลุดหรือหล่นกระแทกพื้นตู้เย็นหรือพื้นห้องเมื่อเวลาเปิดปิดตู้เย็น ควรมีการสอบเทียบหรือเทียบเคียงกับเทอร์โมมิเตอร์มาตรฐานปีละ 1 ครั้ง การจัดทำผังควบคุมกำกับการปฏิบัติงานกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในระบบลูกโซ่ความเย็น มีผังควบคุมกำกับการปฏิบัติงานกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในระบบลูกโซ่ความเย็น ระบุชื่อผู้รับผิดชอบและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของผู้รับผิดชอบในผังควบคุมกำกับ ติดผังควบคุมกำกับไว้ในที่ที่มองเห็นได้ชัด เช่น ฝาประตูตู้เย็นด้านนอก กรณีไม่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ถ้าไฟดับไม่เกิน 3 ชั่วโมง ให้ปิดประตูตู้เย็นห้ามเปิด และสอบถามการไฟฟ้าว่าจะจ่ายไฟฟ้าได้ภายใน 3 ชั่วโมงหรือไม่ และถ้าไฟฟ้าดับเกิน 3 ชั่วโมง ให้ย้ายวัคซีนไปเก็บในกระติกวัคซีนหรือกล่องโฟมใบใหญ่ กรณีมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ต้องทำงานได้ทันที ถ้าไม่สามารถใช้งานได้ใน 3 ชั่วโมง ควรย้ายวัคซีนไปเก็บในกระติกวัคซีนหรือกล่องโฟมใบใหญ่ ต้องทดสอบการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง และควรตรวจสอบหรือซ่อมบำรุงอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง กรณีตู้เย็นเก็บวัคซีนเสีย ให้ย้ายวัคซีนไปเก็บในตู้เย็นอื่น หรือกระติกวัคซีน หรือกล่องโฟม และให้ดำเนินการแจ้งซ่อมหรือจัดหาตู้เย็นใหม่ และควรนำวัคซีนไปฝากไว้ที่สถานบริการใกล้เคียง